อ่าเจ้าภาพใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆ เจ้าภาพจะเพิ่มฟ้าวหลาย
ใจเย็นๆอย่าเฝ้าญาติ
อันแบ่งยี่สิบอ่ะที่หลังแบ่งยี่สิบอ่ะ
เขาบอกแบงค์ยี่สิบที่หลัง เหรียญบาทไปก่อน
ยังยังยังแบ่งยี่สิบแบ่งยี่สิบกลับมาแบ่งยี่สิบกลับมา อย่าเพิ่มแบ่งยี่สิบ เอ้ยเจ้าภาพมั่วเลยเว้ย ไอ้ยบักอันนั้นน่ะคือขึ้นดูแท้
นั่นเดี๋ยวมันก็เบิดมันมีแค่
เออ
ร้อยนึง
มึงลงมา ให้กูขึ้นนะ
โอ้ยเบล มึงต้องเสียตังค์ค่าขึ้นเวทีนะ
เออ
ผมเนี่ยมันอยู่ในวงการเขาเลย แม่หลานซ้ายขอได้ตังค์ยี่สิบ
ครับคนคนย่องเทิงถิ่นแดนอีสาน ว่ามีของโบราณอยู่เต็มเมืองบ้าน พ่อมาพากันสร้างรักษาสืบต่อพี่น้องเอ้ย ของดีมีอยู่แล้วอย่าไล่ถิ่มเปล่าด่าเพิ่นว่าครับครับวันนี้วงโปงล่างโรงเรียนวัดบ้านหินโคน โดยการนำของท่านผู้อำนวยการเจริญงามดี ก็ได้มีโอกาสมารับได้พ่อแม่พี่น้องอีกเพียงหนึ่งครับ กะจังให้ก็ถือว่าเป็นลูกเป็นหลานเพิ่นว่าเป็นลูกเอ่อ เป็นลูกในว่านเป็นบาทในสวน ที่หายจังไหนก็ฟังเอาเด้อครับเมื่อนี้ก็มีโอกาสมาได้ซอยบุญ อุทิศส่วนกุศลในผู้ เพื่อนที่ล่วงลับไปแล้ว ก็เป็นบุญครับว่าเพิ่นว่าบุญแบ่งปันล่วงนาวมาพบ บารมีไพ่รุ่นจังในเวิร์นมาพ่อเพิ่นว่าครับในช่วงต่อไป ช่วงแรกที่พ่อกันไม่ๆนี่ครับก็ให้พ่อแม่พี่น้องได้สนุกสนาน กับ ทางการแสดงของ นักดนตรีนางรำของเราครับ ต่อไปที่ได้พบกับชุดแสดงในเรื่องในจุดที่มีชื่อว่า รำอัปสราครับ ก่อนที่ถึง สวัสดีครับ การมันเป็นสีม่วงสี สีแดงสีม่วงกัน ครับผมเดินๆมากมันก็คงสีมีแต่ว่า ครับก่อนที่ถึงลำอัปสราเนี่ยก็ให้พ่อแม่พี่น้องฟังไล่บรรเลง อ่าเพิ่นมีชื่อว่าแม่ห้างกอมลูกเพิ่นว่าครับ
เอ๊ะ น้องครับ น้องครับ เอ้ย น้อง